นักศึกษาและอาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนศาสตร์ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ช่วยการผลิตอาหารสำเร็จรูปอย่างเช่นข้าวผัด ข้าวเหนียว เนื้อทอด หมูทอด ผ่านกระบวนการแปรรูปและถนอมอาหาร เพื่อนำไปมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแปรรูปและถนอมอาหาร รวมทั้งผู้เป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารฉุกเฉินพร้อมบริโภคที่ชื่อ เอ็ม เอส ยู เอส แพ็ค ที่เคยผลิตสำหรับผู้กักตัวโควิด สิบเก้า ก็ระบุนะคะว่าการผลิตอาหารครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนการทำอาหารในห้องปฏิบัติการสู่อาหารเพื่อทหารชายแดน เพราะอาหารแต่ละรายการที่ผลิตอร่อยพกพาง่าย เก็บได้นานถึง หนึ่ง ปี ก็เหมาะกับการดำเนินชีวิตในพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปรุงอาหาร และการปฏิบัติภารกิจของทหารแนวหน้าค่ะ
ภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนศาสตร์คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามเรามีเทคโนโลยีในการถนอมอาหารเพื่อเก็บได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีโดยวิธีการ sterilize นะครับซึ่งเราคิดว่ากรรมวิธีแบบนี้เหมาะสำหรับที่จะส่งไปให้ทหารแนวหน้าเพราะว่าจะสามารถพกพาไปลาดตระเวนโดยไม่ต้องกลับมาที่ฐานซึ่งจะสะดวกมากๆนะครับด้วยความสามารถของภาควิชาเรานะครับนิสิตคณาจารย์และก็ ประชาชนที่ให้ความสนับสนุนนะครับทำให้โปรเจกต์โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับเราก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทหารชายแดนของเรา แล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะครับเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่เราพอจะทำได้ครับ
สำหรับการผลิตอาหารสำเร็จรูปครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคทั้งจากคณาจารย์ภาคเอกชนและประชาชน สามารถสมทบเงินซื้อวัตถุดิบต่างๆมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ คาดหวังว่าอาหารพกพาจะเป็นกำลังใจจากแนวหลังนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทหารและกำลังพลของแต่ละหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนค่ะ